อ่า เดี๋ยวครับพยายามจะกดนะครับ ตอนนี้เป็นการทดสอบตัดหญ้าใบวายรอบทำงานอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวาล์วที่เปิดกับเครื่องยนต์นะครับ เพราะจะได้ให้เครื่องอยู่ได้นานแล้วก็ไม่กินน้ำมันเกินไปไม่ร้อนเกินไป นะครับ เวลาทำงานก็ให้ลูกค้าเปิดประมาณนี้ นะรอบฟังดูโอเคโอเค มัด เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง เบียร์ ทำคลิปนี้ ทำคลิปเปิดวาล์ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวให้เสร็จกัน นี่ครับ เปิดวาล์ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำงานได้นะครับ คลิปเมื่อกี้นี่เอาฝุ่นตลบเลยฮะคลิปนี้นี่เปิดวาล์วแบบตัดหญ้าทำงานได้ นี่ครับงานก็ได้เหมือนกัน เปิดคันเร่งอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานนะครับ โอเค สุดนั่นพอแล้ว นี่ครับเปิดวาล์ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเครื่องยนต์จะ safe แล้วก็เสียงนิ่มกว่า เมื่อกี้เปิดวาล์ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อากาศมันร้อนเครื่องมันจะร้อนนี่เปิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอทำงานได้ เรียบร้อย โอเค สนใจนี้ทักมาได้ครับ ขอบคุณครับ